อ่าน้องๆการถือคบออกจากป่านะครับผมให้ให้ถืออย่างเงี้ยนะครับผมแล้วตั้งขึ้น น้องๆอย่าไปห้อยลงไปอย่างงี้คือลูกไฟเนี่ยมันจะหล่นเลี่ยรูดเลี่ยราดนะครับผมถ้าหล่นเมื่อไหร่เราเดินออกไปเราไม่รู้หรอก สักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเกิดไฟป่านะครับแล้วยิ่งดอกคอมมิวนิสต์แม็กเยื้องไว้ที่คอมมิวนิสต์ นั่นแหละครับผมไอ้ดอกพันนี้ถ้ามันแห้งๆนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะสาธิตให้ดูว่าเวลามันรวมกันแล้วเนี่ยแค่เอาไฟลงไปเนี่ย มันเหมือนน้ำมันดีๆเองวุบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันตรายดอกพันนี้นะเดี๋ยววันหลังทดลองให้ดู ถือแบบนี้ครับผมเดินไปนะครับอย่าไปห้อยนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายนะครับผม อันนี้ไม่ได้สอนใครนะแต่แนะนำนะครับผมใครเอาไปปฏิบัติได้ก็โอเคผมดีใจนะฮะ สวัสดีครับทุกท่าน แม็กแม็กแม็กไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวเมื่อกี้ไปแล้วนะครับผม แต่ยังไม่ไม่เห็นไม่ชัดนะฮะ อันนี้ถ่ายให้ดูก่อนยังไงก็ต้องมากินทั้งวันนะครับ อันนี้ตัวกินน้ำนะครับผมกินน้ำตามร่อง ร่องทางรถเนี่ยนะฮะ คือมันร้อนนะครับมันต้องต้องหากินน้ำหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผึ้งนะครับเพื่อไปป้อนตัวอ่อนนะครับผม การนั่งดูตัวกินน้ำในที่มันต่ำๆนะครับ เรายืนไม่ได้นะครับผมต้องนั่งแทบจะเอาหน้าเนี่ยติดกับหญ้าต่ำๆเลยนะครับผมเพราะว่าบางทีมันบินเลียดไปนะครับผม เราจะได้มองรู้ว่าเอ้ยมันผึ้งมันบินไปทางนี้นะครับคือมองให้เห็นกึ่งอากาศว่างั้นเถอะถ้าไม่จำเป็นถ้ามันจำเป็นจริงๆไม่เห็นเนี่ย เราจะไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะครับ อันนี้บินแบบนี้อีกแล้วนะครับผม เมื่อกี้มันขึ้นจากนี่นะฮะแล้วก็บิน บินแวบๆเข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็หักไปนี่นะครับมันมีอยู่รังนึงที่ผมทิ้งไว้ที่ผมเจอไว้นะครับคลิปคลิปเก่าผมก็คงจะเห็นกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใช่รังเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูว่ามันยังอยู่ไหมหรือว่าอีรังเนี้ยมันอาจจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมนั่งยังไงนั่งดูตัวกินน้ำนะครับผม อ่าเนี่ยครับผมการนั่งดูตัวนะครับ เมื่อกี้เพิ่งกินตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมต้องนั่งให้ต่ำนะครับ หรือบางครั้งเนี่ย เนี่ยนะฮะถ้าผึ้งผึ้งมันบินขึ้นไปนี่นะครับเรานั่งนี้เลยเพราะว่ามันจะไปเนี่ยเพราะให้เราเห็นช่วงอากาศนะครับผม หรือถ้าบินไปอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นยากอยู่ถ้าเรายืนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ายืนอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมเพราะว่าเวลาผึ้งมันบินเลียด หรือบินขึ้นไปเนี่ยจะไม่เห็นนะครับนอกจากมันขึ้นไปตรงที่จุดขาวๆของท้องฟ้าเราถึงจะเห็นนะครับผมแต่ผึ้งหน้านี้มันจะบินต่ำหน่อยนึง ให้นั่งถึงบางครั้งก็ถึงขนาดนี้นะครับเวลามันบินขึ้นไปเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับผมสังเกตว่าเอาว่าเป็นไททิวนี้นะฮะเป็นทิวอย่างเงี้ยผมก็จะมองไปเงี้ยมองไปพอผึ้งมันบินเข้าไปนะครับผม เราอยู่ต่ำเราต้องเห็นแต่ถ้ายืนสูงเนี่ยมันจะพางกับป่านะครับผม เวลาผึ้งขึ้นบินแต่เมื่อกี้เข้าไปในป่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามแต่บินไปคนละเลนนะครับผมไม่รู้ว่ามันมันจะไปถึงหรือเปล่านะครับลองไปดูกันนะฮะ นั่งดูผึ้งนั่งต่ำนะครับผมถ้าผึ้งกินอยู่ที่ในที่ราบต่ำนะครับ อย่าไปยืนถ้ายืน เราจะไม่เห็นตัวผึ้งนะครับผมตอนมันบินออกไปรังอ่ะนะครับผมอันเนี้ย จุดสำคัญก็คือตรงนี้นะครับผม พอเราเห็นจับจุดได้ว่ามันไปช่องเนี้ย ทีนี้เราก็หันหน้าไปมองตรงตรงช่องนั้นได้เลยนะครับผมก็คือว่าไม่ต้องมาสนใจตรงนี้แล้ว เวลามันกินน้ำเนี่ยมันจะไปไปเป็นช่องเดียวกันเลยเราก็ไปดักดูแล้วก็มองให้สุดสายตาว่ามันไปทางไหนมันหักไปทางไหนอะไรประมาณนั้นครับ ไปไปดูกันครับผม อ่ะตอนนี้ผม ให้เจ้าแม็กเฝ้าอยู่ซึ่งรถอยู่ตรงนี้นะฮะทางห่างอยู่ ผมก็ประมาณสัก สี่วานะครับผมผมเดินเข้ามาแล้วนะครับมันบินเข้ามาในช่องนี้ มาข้างหลังผมนะครับผม นานๆจะมาสักตัวนะครับ มาครับผม รกมาก นานๆจะมาสักตัวนะครับเพราะว่าตัวมันกินน้อยแดดยังไม่ร้อนจัดนะ เข้ามาลกๆอย่างนี้น้องๆไม่ต้องจำเป็นต้องไปฟันเฉาะจนโอ้โหทุกทุกกกนะครับผมเพราะว่าลมจับก่อนนะฮะการค้นผึ้งนะครับ <laughs> เอาจริงๆลองสิอ่ะเฉาะไปเนี่ยป่ารกอย่างเงี้ยนะครับหมุนไปเรื่อยไปพุ่มโน้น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  เป็นลมนะครับผม ดูตัวในเมื่อเราดูตัวเป็นแล้วนะครับมันบินถากหัวเราเนี่ย ผึ้งมันจะบินยิบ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 พอเห็นเป็นแมลงให้เราสังเกตอีกว่ามันมีมาอีกไหมหรือดูตัวบินเข้าออก ซึ่งมีคลิปอยู่ นะครับที่ผมลงไว้ทั้งใน YouTube ช่อง Phuson Channel นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ในเพจนั่นแหละก็มีนะครับผมผมทำไว้นะฮะ โอ้นี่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 แม็กแม็กเจอแล้ว เสียงรถมา อยู่ไม่ห่างทางเจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอให้รถไปก่อนจะตะโกนเรียกแม็กแม็ก
จะเอากุญแจรถไปด้วย
ล็อกคอรถ หนูเอาเอาไม้ไม้เจลฟี่มาด้วยเด้อ ไม้เจลฟี่อ่ะ
ไม้ใหญ่ๆเนี่ยยาวๆเนี่ย
เออ ตัวออกน้อยมากนะครับ ตัวกินน้ำนะครับผมไม่ไกลรังประมาณสัก เอาตีสักสิบวานะสิบสิบเอ็ดวาสิบสองวา คนละรังกับที่ผมเจอเดี๋ยวไปดูรังที่ผมเจอด้วยนะ นู่นผึ้งนะครับผม มีน้องๆเจอผึ้งที่ผึ้งผิงแดดนะครับผมหน้านี้มันจะทำแบบใหญ่มากนะครับ ตัวออกช่องนี้นะครับผม ออกจากนี่นะฮะไปนี่แล้วก็หักไปนี่นะครับ ไป ลุยกันครับผม อ่ะครบมากับพี่แม็กก็ป้องกันคนที่มากับเราด้วยนะครับ ปกติผมก็ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องพิธีรีตองมากมาย แต่เนี้ยพอลูกเรามาก็โอเคอยู่นะครับ ป้องกันพวกเขาไว้ก่อนนะครับผม อือหือมาเถอะ หนูก็ไม่ถือให้พ่อ <laughs> โอ้ตายแล้วกล้องไว้อยู่ไหนก็ไม่รู้
ไหนนี่มันนี่
หน้าผึ้งอยู่หน้าผมนะครับน้องๆ จุดก่อนเลยนะครับเนี่ยจุดครบ เราอยู่ระยะนี้แต่ถ้าเป็นไปได้นะให้น้องๆเข้าข้างหลังแล้วก็เป่าควันใส่ก่อน แต่ตอนนี้ผมทำคลิปนะฮะผมก็เลยเข้าหน้านะครับผมแต่ก็เข้าหน้าได้มันเป็นผึ้งต่ำนะครับสามารถเข้าได้ทุกที่มันมันไม่เหมือนกับผึ้งสูง
โอ้ย
โอ้ยเพิ่งมาเพิ่งเกาะตั้งแต่ชุดที่ผมตาม เจอสองรังแล้วนะครับผม แต่พ่อมาเดินไม่มาถึงนี่ไงแม็ก โอ้ยหัวน้ำสวยจัดมิวเฮ้ยมิวอะ
ต้นสอง ไอ้คนหัวเนี่ยมันมัน
อ่าหัวน้ำดีหน่อยนะครับผมนี่นะ สีของน้ำหวานควันเป็นกระหมงเลยมากับเจ้าแม็ก
สวัสดีครับผม
<laughs> นี่ครับผมหัวน้ำใสเหลืองขมนะครับผม
ก็เอาเอามา
ผึ้งตั้งแต่งวดที่ผมมาแล้วนะครับผม
ครบมาเนี่ย
เด็กใหม่นะครับตัวอ่อนแค่ผึ้งตอไม่โม่งเนี่ยระวังต้นแต่นี้
อืม มันอันนี้ว่ะว่าไอ้โม่งพ่อมันมีกลิ่น
โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัด
หาอะไร
ยืนขึ้นได้ไม่ต่อยแล้วอ้วนเอ้ยมันใส่หน้ากากขนาดนั้นนะยิ่งกว่ามิวอีก
นะโอ้โห ไม่ได้นะเช็ด
ยืนขึ้นยืนขึ้นอย่าไปกลัว ถ้าเรากลัวยิ่งมันหลั่งสารแห่งความกลัว นะครับ ขอนะครับผม ทั้งน้ำทั้งรังนะครับ ผึ้งแก่แล้วนะครับผม เนี่ยเที่ยวสองนะครับผมอันนี้เที่ยวแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเที่ยวสองนะครับ น้ำหวาน อมขมนิดๆเป็นฤดูกาลของมันในพื้นที่เขตบ้านผมนะครับ ขอครับผม ออกไปเร็วออกไปเร็ว ออกไปเร็ว เนี่ยครับผมน้ำนะฮะมันมันเป็นอย่างเองฝ่อด้วยนะครับผม ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมเรียบร้อย
แล้วไอ้ลังอะครับ
ไหน ฟังเดี๋ยวพ่อใส่ถุง อ่าน้องๆการถือคบออกจากป่านะครับผมให้ให้ถืออย่างเงี้ยนะครับผมแล้วตั้งขึ้น น้องๆอย่าไปห้อยลงไปอย่างงี้คือลูกไฟเนี่ยมันจะหล่นเลี่ยรูดเลี่ยราดนะครับผม ถ้าหล่นเมื่อไหร่เราเดินออกไปเราไม่รู้หรอก สักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเกิดไฟป่านะครับแล้วยิ่งดอกคอมมิวนิสต์แม็กเยื้องไว้ที่คอมมิวนิสต์ นั่นแหละครับผมไอ้ดอกพันนี้ถ้ามันแห้งๆนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะสาธิตให้ดูว่าเวลามันรวมกันแล้วเนี่ยแค่เอาไฟลงไปเนี่ย มันเหมือนน้ำมันดีๆเองวุบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันตรายดอกพันนี้นะเดี๋ยววันหลังทดลองให้ดู ถือแบบนี้ครับผมเดินไปนะครับอย่าไปห้อยนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายนะครับผม อันนี้ไม่ได้สอนใครนะแต่แนะนำนะครับผมใครเอาไปปฏิบัติได้ก็โอเคผมดีใจนะฮะ